ตับของคุณจะกลับมาแข็งแรงเหมือนสมัยหนุ่มสาวอีกครั้ง ด้วยสูตรมหัศจรรย์นี้ ตับของเราเปรียบเสมือนเจ้าหน้าที่ห้องปฏิบัติการ เพราะมันทำหน้าที่สำคัญต่างๆ เช่น การเผาผลาญไขมัน กำจัดสารพิษ และอื่นๆอีกมากมาย การรับประทานอาหารที่ไม่มีประโยชน์ จะส่งผลต่อการทำงานของอวัยวะทั้งหมดในร่างกาย รวมถึงตับ นี่จึงเป็นสาเหตุของการลดลงของระบบการทำงานในร่างกาย เราจึงจำเป็นต้องฟื้นฟูตับ โดยการกินอาหารเพื่อสุขภาพ และกำจัดสารพิษที่เป็นอันตรายออกไปจากร่างกาย เครื่องดื่มธรรมชาติที่มีประโยชน์นี้ ดีมากสำหรับสุขภาพของคุณ ทำความสะอาดเลือด ฟื้นฟูสภาพตับ เสริมสร้างภูมิคุ้มกัน ล้างพิษในร่างกาย ป้องกันการอักเสบและการติดเชื้อ ป้องกันมะเร็ง เป็นสารต้านอนุมูลอิสระ ช่วยเพิ่มการเผาผลาญอาหาร ลดระดับน้ำตาลในเลือดและคอเลสเตอรอลในเลือด ส่งผลดีต่อผิวพรรณ ส่วนผสม น้ำมะนาว 2 ลูก แตงกวา 1 ลูก พลาสลี่ 1 กำมือ น้ำ 200 มิลลิลิตร วิธีทำและวิธีใช้ ใส่ส่วนผสมทั้งหมดลงในเครื่องปั่น ปั่นผสมจนกว่าจะเป็นเนื้อเดียวกัน จากนั้นดื่มเครื่องดื่มรสเลิศนี้ 1-2 แก้วต่อวัน ติดต่อกัน 1 เดือน หลังจากครบเดือนแล้ว ให้หยุดพัก 2 สัปดาห์ หลังจากหยุดพัก ให้ดื่มเครื่องดื่มนี้ใหม่อีกครั้ง อ้างอิง Your Healthy Cup of Tea .com แปลข้อมูลโดย รักสุขภาพ .com อย่าลืม ถ้าคุณชอบโปรดกดไลค์ ถ้าคุณถูกใจโปรด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่ทีมงานเทพเฮล ขอบคุณมากค่ะ และขอให้คุณพระคุ้มครองทุกท่าน ให้ได้มีสุขภาพที่ดีทั่วหน้ากันทุกท่านตลอดไปเลยนะคะ